รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัท Taste of the World จำกัดโดยชิมไปบ่นไปร่วมกับ น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพแว่นท็อปเจริญ บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี บริษัทไตรเอ็นโทเอเน็กจำกัด ภูมิใจเสนอ กินกินเฮ
สวัสดีครับ จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มครับ ในช่วงมาตรการเฝ้าระวังโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ขอความร่วมมือให้ทุกท่านนะครับ อยู่กับบ้านแน่นอนครับ การอยู่บ้านต้องโทรสั่งอาหารมา Delivery ส่งตรงถึงบ้านนะครับ และวันนี้ครับ ผมจะแนะนำร้านอาหารอร่อยๆที่ส่งตรงถึงหน้าบ้านคุณนะครับ ให้คุณผู้ชมได้ชม และผมได้ชิม จะมีเมนูอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ
ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ สดจริงสะอาดจริงที่บิ๊กซี แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี
และของอร่อยที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็อยู่ตรงหน้าผมที่เรียบร้อยแล้วครับ กับร้านเจ๊ไข่ซีฟู้ดโอ้โห ดูแต่ละอย่างนี้น่ารับประทานมากๆนะครับ ความเป็นซีฟู้ดเนี่ยน้ำจิ้มของเขาเนี่ยโอ้โหบอกตัวตนเลยว่าซีฟู้ดน้ำจิ้มรสเด็ดมากๆขออนุญาตเปิดแมสนะครับ นะครับ แล้วรถเต่าอยู่ตรงไหนฮะอยู่กับร้านเจ๊ไข่ซีฟู้ดนะครับ ขออนุญาต ฉีด แอลกอฮอล์ที่มือก่อนนะครับนี่เราล้างมือก่อนนะครับ เจ๊ไข่นี่เรากดสั่งได้เลยเนี่ยส่งตรงได้เลยโอ้โหสุดยอดครับเจ๊ไข่ซีฟู้ดนะครับอ่า ได้เลยครับเจ๊ไข่ครับร้านตั้งอยู่ตรงไหนนะครับ
สวัสดีค่ะ ร้านเจ๊ไข่นะคะ ชื่อจริงนางนิพาพรซื่อสัตย์ค่ะ เจ๊ไข่เป็นเจ้าของร้านเจ๊ไข่ซีฟู้ดค่ะอยู่ถนนประชาชื่นประชาชื่นระหว่างสามสิบเจ็ดกับสามสิบแปดค่ะที่ร้านหาง่ายนะคะติดถนนใหญ่ค่ะ
เลียบคลองประปาประชาชื่นนั่นเองนะครับกับร้านเจ๊ไข่ซีฟู้ดนะครับเมนูแรก อะไรดีครับ
เจ๊ไข่ก็จะแนะนำเมนูที่ ราคาย่อมเยานะคะแล้วก็ทานได้แทบทุกวันนะคะเมนูนี้ก็หมึกไข่นึ่งพริกมะนาวที่ร้านก็จะเน้นของสดใหม่รสชาติจัดจ้านนะคะแล้วก็ราคาที่ก็ไม่แพงนะคะเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
เมนูแรกนี่ หมึกไข่นึ่งมะนาวเฮ้ยนี่ผมเจอแล้วครับเจ๊ไข่ นี่ เจอไข่เจ๊แล้วเอ้ยเจอไข่ปลาหมึกแล้วนี่นะครับวัตถุดิบนี่ต้องดีก่อนอย่างแรกนะครับไข่ปลาหมึกแล้วก็ปลาหมึกเนี่ยต้องสดนะครับแล้วก็เจอน้ำจิ้มแล้วก็ความอร่อยของเจ๊ไข่ที่ใส่ลงไปในเมนูนี้ครับจัดเลยดีกว่า ตลบอบอวนไปด้วยความอร่อยนะครับไม่รู้จะพูดอะไรก่อนเลยตัดไปคำแรกก็คือรสชาติเนี่ยของน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยอร่อยอยู่แล้วนะครับก็ความเปรี้ยวความเผ็ดความอะไรแบบเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่รสจัดนะครับสามรสอร่อยมากๆนะครับพอกัดไปเจอไข่ปลาหมึกเพิ่มความมันความนัวเข้าไปอีกนะครับแล้วปลาหมึกเนี่ยกัดแล้วขาดเลยมันไม่ใช่ปลาหมึกที่แบบโอ้โหต้องเคี้ยวแบบจนปากเบี้ยวนะครับถือว่าวัตถุดิบเนี่ยเขาดีนะครับไข่ปลาหมึกเขาก็ เต่งๆเลยดีกว่านะครับพอผสมผสานไปเครื่องเคียงมีกระเทียมมีอะไรด้วยโอ้โหมันอร่อยมากๆเลยครับทีเด็ดเลยนะครับกับร้านเจ๊ไข่นี้ต่อเลยครับเมนูอะไรดีครับ
แล้วก็เมนูต่อไปนะคะหอยตลับผัดน้ำพริกเผา นะคะก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกัน
ได้เลยครับจัดให้ครับหอยตลับผัดน้ำพริกเผานี่ ดู ตัวหอยนี่ชิ้นเบ้อเร่อเลยนะครับไม่ได้ใหญ่เพราะเปลือกนะครับผมลองชิมดีกว่า <laughs> อืม พอเป็นหอยตลับแล้วมันได้รสชาติหอยมากขึ้นนะครับเพราะว่าเนื้อหอยเนี่ยตัวใหญ่มันตัวใหญ่นะครับถ้าเป็นหอยหอยลายอย่างที่ว่ามันเนื้อมันเล็กแล้วก็รสชาติหอยอาจจะมันน้อยไปนะครับไม่ธรรมดาครับเมนูต่อไปดีกว่าครับ
แล้วก็มีเมนูปลาทูย่างใบตองนะคะก็อันนี้ก็เป็นไอเดียที่ตอนที่เราเด็กๆนะคะก็คุณแม่ก็ทำให้ทานบ่อยๆเมนูนี้ work มากคือหนึ่งร้อยบาทนะคะคุณทานปลาทูตัวใหญ่ๆแล้วก็ได้คุณสมบัติครบนะคะ
ขออนุญาตนะครับผมฉีดแอลกอฮอล์ที่มือนะครับขออนุญาตหยิบปลาทู โอ้โหกินคนเดียวไม่หมดนะฮะ แน่นๆเลย นะครับ ต้องลองต้องลองเจ๊ไข่ซีฟู้ด อืมจัดเลยครับ อืมเด็ดมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดของเจ๊ไข่เนี่ยถือว่ารสเด็ดเป็นตัวชูโรงอยู่แล้วนะครับแล้วกัดไปเจอกับปลาทูที่สดๆเนื้อแน่นๆนะครับโอ้โหมันดูบ้านๆแต่ว่ามันอร่อยนะครับสุดยอดนะครับถือว่าเป็นเมนูเด็ดของทางร้านเจ๊ไข่ซีฟู้ดเลยนะครับอ่าแล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณร้านเจ๊ไข่ซีฟู้ดมากๆนะครับที่ส่งเมนูอร่อยอร่อยแบบนี้มาให้ผมได้ชิมอ่าครับแล้วช่วงหน้านะครับผมจะมีเมนูเด็ดนะครับแล้วก็เมนูอร่อยอร่อยนะครับมาแนะนำจากร้านไหนนะครับอย่าลืมติดตามชมนะครับผมและตอนนี้นะครับผมขอจัดการกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมก่อนหมึกไข่นึ่งมะนาว
ขณะนี้นะคะก็ทุกร้านก็โดนผลกระทบกันทุกร้านนะคะเจ๊ไข่อยากให้กำลังใจผู้ประกอบการที่ร้านอาหารเหมือนกับเจ๊ไข่นะคะก็ทำใจนิดนึง รัฐบาลก็ช่วยเราเต็มที่แต่เจ๊ไข่ก็อยากจะบอกกับรัฐบาลว่า ร้านที่มี ลูกน้องมีผู้ช่วยในร้านหลายๆคนก็อยากจะฝากรัฐบาลให้เอายาช่วยฉีดให้ครบหน่อยจะได้ปลอดภัยกันนะคะ
ใบเขามีความมันนะครับความมันของใบนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่ความมันจากน้ำมันที่ผัดนะฮะ เด็ดเลยนะครับถ้าคุณชอบขนมจีนอ่ะไปได้เลยโอ้โหที่เด็ดครับที่นี่ครับ
บินกินเฮ บิ๊กซีลดเดือดถึง สิบห้า สิงหาคมนี้ลดทันที หนึ่งร้อยสามสิบ บาท เมื่อช็อป หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไปน่องจากสะโพกไก่แค่กิโลละ หกสิบสอง บาท ซื้อบริสเอ็กเซลฟรี น้ำยาปรับผ้านุ่มคอมฟอร์ตส่งฟรีเมื่อช็อปบิ๊กซีช้อปปิ้งออนไลน์ครบ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ถึง สามสิบ กันยายนนี้
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอยากให้คุณมั่นใจว่าทุกขวด เราล็อกความอร่อยความสะอาดเพราะทุกหยดผ่านขั้นตอนการผลิตด้วยระบบอัตโนมัติบรรจุด้วยระบบ hot filling ที่เป็นระบบปิดเพื่อป้องกันการปนเปื้อนเสริมความมั่นใจอีกชั้นด้วยระบบปิดฝาแบบ safety lock เราล็อกความสะอาดความอร่อยให้ทุกครั้งที่คุณเปิด ความอร่อยจะส่งตรงถึงมือคุณ น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น
วิถีชีวิตของคนไทยสะท้อนถึงวัฒนธรรมอันงดงาม การสืบสานประเพณีอันดีงาม การสนับสนุนด้านศิลปะวัฒนธรรมไทยเป็นการส่งเสริมให้คนในสังคมตระหนักถึงความสำคัญของวัฒนธรรมผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ไทยเบฟร่วมส่งเสริมสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมอันเป็นมรดกของไทยสู่คนไทยและสากล บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นานๆจะเข้าครัวทั้งทีต้องเลือกของดีๆค่ะ ผักสดมาก ผลไม้ก็สดจากสวน นี่ก็สดจากฟาร์ม และที่สำคัญทุกอย่างราคาคุ้มสุดๆ สดจริงสะอาดจริงที่บิ๊กซีเลยค่ะ
ช่วงบินชิมแชร์สนับสนุนโดย วันนี้ได้อยู่พรุ่งนี้ได้อีกวันเพื่อนมีได้ทุกวัน ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ บริษัทไตรเอ็นโทเอเน็กจำกัดบริการด้านวิศวกรรมระบบประกอบอาคารอย่างมืออาชีพกว่า สิบแปด ปี
เอาละครับแล้วของอร่อยก็อยู่ตรงหน้าผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับร้านอาหารใต้ครัวคุณอินนี่ ครัวคุณอินนะครับมีสาขารัชดาสามสิบสองนะครับสาขาสนามบินน้ำสาขาประดิษฐ์มนูธรรมยี่สิบสามสาขาประดิษฐ์มนูธรรมสิบห้าและสาขาเกษตรนวมินทร์นี่ผมสั่งจากสาขาเกษตรนวมินทร์มานะครับผม แต่ละเมนูนี่น่ารับประทานมากๆเลยนะครับขออนุญาตเปิดแมสนะฮะเปิดแมสไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหนี่ครับใบเหลียงผัดไข่แกงไตปลานะครับและที่นี่นะครับทีเด็ดของเขาคือขนมจีนขนมจีนครับมีทั้งน้ำยาป่าน้ำพริก น้ำยากะทิมีให้คุณเลือกนะครับผม ร้านนี้นะครับนอกจากสามเมนูนี้แล้วครับมีเมนูอะไรครับ
สวัสดีค่ะ แอปพลอยชมพูนะคะ จากร้านครัวคุณอินค่ะ ค่ะ นอกจากเมนูที่ทางร้านแนะนำไปแล้วนะคะ ที่มีขนมจีนนะคะ แกงไตปลานะคะ แล้วก็ใบเหลียงผัดไข่ นอกจากนี้นะคะ ทางร้านยังมีเมนูอาหารใต้ให้เลือกอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมูโคนะคะ แกงเห็ดแครงกุ้งสดค่ะ ผัดสะตอกะปิกุ้งค่ะ แกงเหลืองปลากระพงยอดมะพร้าวค่ะ แล้วก็เมนูอื่นๆอีกเยอะมาก ทั้งข้าวยำนี้ก็เช่นกันค่ะ อร่อยเช่นเดียวกันค่ะ
โอ้แต่ละเมนูนี่ก็น่ารับประทานมากๆนะครับผมขออนุญาตชิมก่อนนะครับใบเหลียงผัดไข่ก่อนนี่ครับใบเหลียงผัดไข่ ใบเขามีความมันนะครับความมันของใบนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่ความมันจากน้ำมันที่ผัดนะฮะดีครับรสชาติดีครับขออนุญาตไปต่อที่แกงไตปลาครับผม เด็ดมาก แกงไตปลาเด็ดมากแม่ สุดยอดแกงไตปลานะครับไม่เผ็ดจนเกินไปถือว่าเป็นทีเด็ดของทางร้านนี้เลยนะครับอ่ะ อะไรต่อดีครับ อ่าไม่น่าถามว่าขนมจีนนะให้ผมทานอะไรก่อนเป็นน้ำพริกนะ เพราะน้ำพริกจะหาคนทำยาก อ่านี่ครับน้ำพริก อือหือ อือหือดีมากครับ น้ำพริกเด็ดเลยนะครับ อย่างที่คาดการไว้ว่าน้ำพริกจะออกหวานๆหน่อยแต่มีความนัวมีถั่วลิสงนะครับที่ ผสมผสานกันเข้าไปแล้วก็พริกแกงของน้ำพริกเนี่ยอร่อยมากๆนะครับก็คือบอกว่าถ้าคุณชอบขนมจีนอ่ะไปได้เลยคุณจะใส่อะไรก็ได้แกงไตปลาก็ได้กะทิก็ได้น้ำยาป่าก็ได้น้ำพริกก็ได้ ได้หมดเลยโอ้โหทีเด็ดครับที่นี่ครับผมขอถามหน่อยนะครับว่าชุดแบบเนี้ย ถ้าสั่งกลับบ้านราคาเท่าไหร่ครับ
ก็คือถ้าจะเป็นเซ็ตขนมจีนของเรานะคะ ก็จะมีตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ชุดทานคนเดียวค่ะ ก็จะเป็นชุดละเจ็ดสิบบาทนะคะ แล้ว ก็ชุดเล็กค่ะที่เสิร์ฟพร้อมน้ำยาสามอย่างนะคะ จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ชุดใหญ่จะอยู่ที่ราคาสองร้อยยี่สิบบาทค่ะ เสิร์ฟพร้อมน้ำยาสามอย่างเช่นเดียวกันค่ะ
โอ้โหไม่แพงครับบอกได้เลยโอ้โหคุณรับประทานอย่างเดียวรอที่บ้านรอกินอย่างเดียวง่ายๆเลยครับผมฟันธงว่าอร่อยแน่นอนโอ้โหไม่ธรรมดาครับร้านนี้ครับครัวคุณอินอ่ามีสี่สาขานะครับผมขออนุญาตย้ำอีกทีนะครับสาขารัชดาสามสิบสองนะครับสาขาสนามบินน้ำสาขาประดิษฐ์มนูธรรมยี่สิบสามสาขาประดิษฐ์มนูธรรมสิบห้าสาขาเกษตรนวมินทร์โทรสั่งได้เลยครับ Delivery ถึงหน้าบ้านคุณอย่างแน่นอนนะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณร้านครัวคุณอินมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะทางนี้นะคะแอปก็อยากเชิญชวนลูกค้านะคะให้มามาลิ้มลองแล้วก็มาทานอาหารใต้นะคะสูตรดั้งเดิมนครศรีสูตรของคุณย่านะคะ ตอนนี้นะคะเป็นช่วงโควิดนะคะอยากให้ทุกคนทานรสชาติจัดจ้านแล้วก็อาหารใต้นะคะมีสมุนไพรแล้วก็ผักสดของทางร้านมีให้เลือกหลากหลายค่ะตอนนี้น่าจะโอเคกับสุขภาพทุกคนนะคะ
และครั้งหน้านะครับจะมีเมนูอะไรอร่อยอร่อยมาให้คุณผู้ชมได้ชมให้ผมได้ชิมอ่าอย่าลืมติดตามชมนะครับตอนนี้ขอจัดการกับขนมจีนก่อน
บินกินเฮ
แผ่นดินไหวรุนแรงในเฮติ อาคารบ้านเรือนพังถล่มมีผู้เสียชีวิตแล้วหลายร้อยคน กรมอุตุเตือน ห้าสิบสาม จังหวัดรับมือฝนตกหนักร้อยละหกสิบถึง